สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นการละเล่นพื้นบ้านของภาคเหนือกันนะคะ ก็คือเตยหรือหลิ่นใช่ไหมเออใช่ โอเค ซึ่งเราจะดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยนะคะ ก็คือผู้หาจะต้องปิดตาด้วยมีผ้าปิดตาแบบนี้นะคะ ส่วนแล้วก็จะมีค้อนในการทุบตีคนที่ซ่อนนะคะ ส่วนผู้ซ่อนมีอะไรคะ
มีกระดิ่งค่ะ
นั่นแหละค่ะ ส่วนกติกาการเล่นนะคะ จับเวลากี่นาทีดี
สาม
สามนาที ใครเหลือรอบเป็นคนสุดท้ายได้คะแนนไป หรือเป็นผู้ชนะนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่แพ้ปั่นจิ้งหรีดค่ะ
ดำ
ข้าวดำ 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 ข้าวดำต่อยี่สิบ อะไรเขาก็แกกระดาษเขาก็แกกระดาษหรือว่าอะไร
ข้าวมันไก่กระดาษ
เอก
กระดาษเรากระดาษ
แล้วไป เชิญรับ รับมงค่ะต่อไปรับมงค่ะ มา
There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Baby, all flamingos in the pool. I smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Bobby's on the barbecue. This a hickey or a bruise. Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well. It's a blacked out blur, but
มาค่ะ ก็ได้เป็นผู้หาค่ะ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่
เอาสาว
ตรงนั้นแหละอีกนิดอีกนิด วิ่งมาเลย ตรงไปเลย
There's a stranger in my bed.
แม่ซ้ายซ้าย
There's a pounding in my head.
วิ่งวิ่งว่ะ
Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Barbie's on the barbecue. This a hickey or a bruise.
อ่าก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสองเกมการละเล่น เตยหรือลิง เออน่าจะใช่นะคะก็ สรุปเกมแรกนะคะก็ หนู โดนทำโทษแล้วก็กลายเป็นผู้หาในเกมที่สองเกมที่สองก็คนนี้โดนทำโทษด้วยค่ะ แล้วคนที่เหลือได้ไปสองคะแนนในการรอดจากเกมแรกแล้วก็เกมที่สอง
ปรบมือ
และไปดู ไปดูบทลงโทษกันค่ะว่าจะเป็นอะไร
นี่คือบทลงโทษของผู้แพ้นะคะ คือการปั่นจิ้งหรีด ใครปั่นเสร็จก่อนห้าครั้ง คนนั้นชนะ ใครคนที่แพ้นะคะ ต้องมาเต้นเพลงเต่างอยค่ะ
神奇的鸡蛋广告机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击链接我简历，获取一个获取一个获取一个获取。
เต้าเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอาย